ไง เจ็ดชอทำยังไงนี่มันต้องลงมันต้องอีกชิ้นหนึ่งนะ ซึ่งมันไม่ไม่สามารถระบุในนี้ได้ทั้งหมดมันต้องมีเอกสารประกอบอีกชิ้นหนึ่งก็คือเรียกว่า ตัวประกอบนะครับทีนี้ ในเอกสาร เนื้อหา นะครับเนื้อหานี้นะครับที่อยู่หกหัวข้อนะครับ หัวข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของ ตัวข้อมูลทั่วไปของโมเดลเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันต้องอธิบายว่าลักษณะของโมเดลนี้เป็นยังไง นะครับซึ่ง อ่ะครูกอบอธิบายลักษณะโมเดลนี้เป็นยังไงส่วนความเข้าใจว่าเตือนอธิบายถูกไหม เอาไหมที ของด่านสวีตวงส่งมาแล้วแต่ว่าเขียนเฉพาะด่านสวียังไม่ได้ผนวก นะครับอ่ะ เอาไปทีละข้อ ฮะ ไม่จะให้เอเล่าเอก็เอก็ไม่ได้อ่านที่หมอ เออ
ค่ะ อันนี้นะคะมันจะเป็นเราจะใช้รูปแบบของโมเดลของชุมชนแล้วก็หมู่บ้าน ซึ่งอันเนี้ยค่ะ มันจะมีโมเดลเก่าอยู่ที่เราเอามาใช้ก็คือโมเดลของบ้านห้วยไทรอะค่ะ ซึ่งโมเดลบ้านห้วยไทรเนี่ยเขาจะเป็นบริบทโมเดลของระดับหมู่บ้านในการขับเคลื่อนอันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดในรูปแบบอันนี้ของเราก็คือว่าเป็นโมเดลที่กึ่งเมืองกึ่งชนบทนะคะมันอยู่ระหว่างกันในการขับเคลื่อนงาน ซึ่งโมเดลอันเนี้ยค่ะมันเราคิดว่ามันเป็นการขับเคลื่อนที่มันใช้กระบวนการรูปแบบของกลไกที่ใช้กลไกของเขาเรียกกลไกอะไรนะกลไกกรรมการชุมชนในการขับเคลื่อนกับชมรมอสมค่ะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากของ อ่าโมเดลของหมู่บ้านที่มันใช้คณะกรรมการหมู่บ้านในการขับเคลื่อนนะคะ ต่อได้เลยค่ะในหัว
ทีนี้ตรงนี้ทุกประเด็นนะครับทุกประเด็นก็จะก่อน ขึ้นไปก่อนก่อนที่จะมีตรงนี้นะครับเขียนบทเกริ่นนำสักครึ่งหน้า อ่าเดี๋ยวผมก๊อปส่งให้ได้ก็คืนนี้นะบทเกริ่นนำเกริ่นนำก็คือที่ไปที่มาของลักษณะโมเดลนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเขียนให้ก็ได้ครึ่งหน้า นะครับสาระสำคัญอย่างเช่นถ้าของ เอ็น ซี ดี เนี่ยก็คือความสำคัญของ เอ็น ซี ดี อัตราการเพิ่มขึ้น ระบบสุขภาพ ชุมชนระบบปฐมภูมิเป็นยังไงเดี๋ยวเขียนให้คืนนี้เดี๋ยวเขียนให้นะครับ อของเกษตรก็แนวโน้มเรื่องของทิศทางเรื่องเกษตรกรรมยั่งยืนซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในเรื่องของการจะไปสู่เกษตรและอาหารเพื่อสุขภาพเดี๋ยวเขียนให้ คืนนี้ครึ่งหน้าพอเกริ่นนำเขาเรียกเกริ่นนำเกริ่นนำที่ไปที่มาก่อนจะเป็นข้อมูลทั่วไปของโมเดลนะครับ อยู่ข้างบนข้าพเจ้าเขียนไว้ให้แล้วโมเดลเนี้ยแต่ว่าอยู่คนละไฟล์กันตอนที่เอาไปเสนอสสสวันก่อนเขียนไว้ให้แล้วเนี่ย เออเออโทษขออภัยขออภัย ทีนี้โมเดลนี้เนี่ยใช้สำหรับกรรมการชุมชน คณะกรรมการชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านและชมรมอสม และชมรมคือบางบางพื้นอย่างนี้ครับบางพื้นที่เนี่ยถ้ากรรมการชุมชนและกรรมกรรมการหมู่บ้านไม่ไม่ work ก็สามารถใช้ผ่านชมรมอสมได้ใช่ปะแต่ว่าบางพื้นที่ที่เขา work เนี่ยใช้ผ่านชมรมกรรมการปกติเลยซึ่งอสมก็จะเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการหมู่บ้านอยู่แล้วเนี่ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มันจะมีสามกลไกที่จะไปใช้โมเดลนี้นะครับเนาะอันนี้เท่าที่นึกออกเนาะ ทีนี้ก็อาจจะไปเพิ่มเรื่อง health literacy ความรอบรู้สุขภาพเอา เอาคู่มือก็มาใส่เลยก็ได้คือหนึ่งอันนี้ทุกโมเดลนะครับใส่ได้เลยก็คือความรอบรู้ระดับบุคคลความรอบรู้ระดับองค์กรความรอบรู้ระดับชุมชนมันก็จะมีวิธีการที่ต่างกันซึ่งนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญของเรื่อง เอ็น ซี ดี นะครับต่อเลยครับ พอข้อที่สองในหกข้อนะมันจะมีหกข้อนะ อ่าข้อที่สองอ่า บริบทโมเดลเนาะ สภาพบริบทโมเดลนี้ก็อาจจะ ไม่ต้องย้อนให้เขียนโดยสรุปสั้นๆนะครับเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ อธิบายความแตกต่างระหว่างชุมชนที่เป็นชุมชนเมืองเป็นยังไงชุมชนที่เป็นชุมชนชนบทเป็นยังไงเพราะว่าอย่างของโมเดลนี้จะต่างมันมีความต่างของชุมชนสองพื้นที่เนาะบริบทเป็นยังไง สภาพเศรษฐกิจเป็นยังไงวิถีชีวิตเป็นยังไงเนี่ยครับเนาะก็โอเค ซึ่งเวลาเขียนตรงนี้ครับเวลาเขียนตรงนี้เนี่ยครับก็มาจะสัมพันธ์กับข้อนี้ก็คือ ก็คือตัวต้นไม้ปัญหาที่เราสังเคราะห์ไว้ก็ตอนต้นก็คือตัวปัจจัยกำหนดสุขภาพอ่ะนั่นเออนั่นแหละเนาะว่า ดูแล้วปัจจัยกำหนดสุขภาพด้าน สังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงนะเขียนโดยสรุปสั้นๆเนาะ ทีนี้พอมาขั้นที่สามเรื่องของกลไกดำเนินงานก็จะอยู่ข้อนี้ เนาะ ทั้งกลไกพื้นที่เนาะกลไกการจัดการพื้นที่ว่าโมเดลนี้เริ่มยังไงก่อตัวยังไง ที่หนึ่งเขียนเนี่ยก็จะโอเคใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่ายาวเกินกว่าหนึ่งตัดให้มันสั้นๆนิดหนึ่งหนึ่งเขียนก๊อปมาทั้งยาวเลย นะครับทีนี้มันมีวิธีการก็คือว่าถ้าเราใช้ผังโมเดลเราต้องทำผังนั้นให้ชัด เออถ้าจะใช้ผังนั้นนะไม่ต้องใช้ผังมากเกินของหนึ่งเยอะๆแต่ว่าอาจจะเลือกบางผังก็ได้นะแต่ว่าผังให้ชัดให้ชัดนะครับคือผังมันจะเป็นช่วยตัวช่วยอธิบายให้เราได้เข้าใจง่ายขึ้น นะครับก็ข้อนี้นะ อ่าก็กลไกการดำเนินงานนะตั้งแต่การก่อตัวต้อง อ่าเกริ่นที่ไปที่มานิดหนึ่งบางพื้นที่เนี่ย อาอาจจะเริ่ม ทำมาสามปีบางพื้นที่ทำสองปีบางพื้นที่ทำหนึ่งปีก็ก็เล่ามานะครับโดยสรุปนะโพธิการามเริ่มยังไง เกาะแก้วเริ่มยังไงแล้วก็ ของอชุมชนโมเดลเนี่ยมันจะไปต่ออีกสองเรื่อง นะครับก็คือว่าหนึ่งเรื่องของงาน พี พี เอ ต้องเขียนไปเลย กับเรื่องของงานการพัฒนาตัวชี้วัด ตัวชี้วัด เอ็น ซี ดี นะครับซึ่งกำลังทำข้อมูลอยู่เนาะซึ่งก็ก็ใส่ไปได้เลยครับอันเนี้ยพอพื้นที่เนี้ยมันก็ทำให้เพราะข้อมูลในเจ็ดร้อยรายเจ็ดร้อย ชุดอะนะครับมันจะมาประกอบเป็นข้อมูล support อ้างอิงได้นะครับว่าทำให้มันมีความน่าเชื่อถือของตัว เนี้ยตัวปัจจัยกำหนดสุขภาพเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับสถานการณ์ ความสร้างความหมายร่วมก็ว่ากันเลยนะครับ แนวของหนึ่งเนี่ยเขียนไว้ได้ดีไปอ่านของแนวของหนึ่งแต่ว่าตัดให้ชัดนิดก็ได้นะเยอะเกินนะครับ ในการสร้างความเข้าใจและเป้าหมายร่วมเพราะฉะนั้น ถ้าพื้นที่ที่เขาไม่มีแผนสุขภาพเนี่ยก็ใช้ บันไดผลลัพธ์เนี่ยเป็นเป้าหมายร่วมได้เลยแต่บางพื้นที่นี้เขามีแผนอยู่แล้วก็ใช้แผนของเขาว่าแผนแผนสุขภาพชุมชนของเขาถ้ามีอยู่นะครับ ต่อความรู้ที่จำเป็น ความรู้ที่จำเป็นเนี่ยก็ไปดูของหนึ่งที่หนึ่งเขียนนะ ที่หนึ่งทักษะ ก็จากข้อนี้ครับ ความรู้ที่จำเป็นเนี่ยก็คือหนึ่ง ที่เราทำหนึ่งความรู้เรื่องของการวิเคราะห์โครงการก็คือผ่านต้นไม้ปัญหานี่คือความรู้ที่จำเป็น ความรู้เรื่องของการทำบันไดผลลัพธ์ ความรู้เรื่องของอะไรอีกที่ทางทำอยู่ปกติเรื่องการจัดการข้อมูลทำยังไงเนี่ยความรู้ที่จำเป็น อื่นๆก็ว่ากันเพราะว่า แต่ละรูปแบบก็จะต่างกันในความรู้ที่จำเป็นนะครับ มีอะไรต่อไปออกแบบ ออกแบบการทำงานทำยังไงเนี่ยก็อยู่เนี่ยในขั้นตอนเนี้ยเครื่องมือที่โหนดกับพื้นที่ทำกันอยู่มีเรื่องอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ ที่ทำกับภาคีพื้นที่มีอะไรบ้างบางบางพื้นที่ก็จะเฉพาะเจาะจงไปนะครับ ต่อเลยครับ กลุ่มเป้าหมายรู้แล้วนะกลุ่มเป้าหมายก็คือในเป้าหมายของโครงการอันนี้กลุ่มเสี่ยงกลุ่มปกติกลุ่มป่วยก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้แบบนี้ครับมันต้องขยายความมันไม่ใช่เฉพาะใส่จากหัวประเด็นแต่ว่าต้องขยายความไปทักบรรทัดสองบรรทัดเพื่อจะเห็นรายละเอียดนะครับเดี๋ยวช่วยทางพื้นที่ก็ช่วยตรวจสอบทางว่าเออที่พี่เลี้ยงเขียนนี่จริงไหมหรือว่าเขียนเกินโอเวอร์เกินก็ว่ากันไป ต่อไป กลไกอ่ากลไกก็นี้กลไกการจัดการเนาะองค์ประกอบของกลไก ไอ้ที่เขียนเนี่ยยังเป็นโปรเจกต์อยู่มันต้องใช้กลไกปกติว่าทำกับกรรมการหมู่บ้าน โครงสร้างเป็นยังไงกรรมการชุมชนโครงสร้างเป็นยังไงก็ไอ้นั้นยังเป็นกลไกโครงการอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็เหมือนที่นำเรียนว่าความสำเร็จของโครงการเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะโครงการสสสแต่อยู่ที่ความเข้มแข็งหรือศักยภาพของพื้นที่ที่มีอยู่แล้วก่อนหน้านี้ครับ ชมรมอสมมีมีฐานอะไรบ้างเนาะมีห้ากอธิบายห้ากอให้ได้นะครับ ส่วนอาจจะบทบาทของที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นรพสตหรือเป็น พี ซี ยู ก็ว่ากันมีที่ปรึกษา นะครับ การจัดการความรู้มีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเครื่องมือเหล่านี้ครับใส่ได้เลยเครื่องมือที่เราโน้ตไว้เนี่ยตามตามนี้แต่ต้องอธิบายขยายความอีกนิดหนึ่งนะ เค เอ็ม ทำยังไง เอ อาร์ อี ทำยังไง เอ อาร์ ทำยังไงนะครับ มันจะมีเครื่องมือวัดผลอะไรกันนะต้องไปแยกหมวดหัวข้อดีนะครับ Data Analysis ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงเปรียบเทียบเป็นภาษาไทยเนาะก็คือข้อมูลที่เราเก็บครั้งแรกอะว่าครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการ กี่รายมีอะไร ดี เอ็ม แอล อะไรพี่ปัจจัย ดี เอ็ม พี พี เอส ดี เอช อะไร เบาหวานน้ำตาลเบาหวานความดันอ่ะเออ ดี ที เอส นั่นเขียนไปเลยแล้วครับข้อมูลที่สำคัญในการวิเคราะห์ก่อนหลัง ดี ที เอส ใช่ไหม ดี เอ็กซ์ อะไร ดี ที เอ็กซ์ เนี่ยคืออะไร น้ำตาลเอาเบาหวานแล้วก็รอบเอวความดันอะไร บี เอ็ม ไอ รอบเอว แล้วก็อะไรอีกอะ น้ำหนักอะไรเป็นภาษาดังอะไรของภาษาภาษาภาษาสาธุภาษาสาธุอะไร ไม่มีเหรอไม่มี ดี เอ็กซ์ ไม่มีอะไร น้ำหนัก บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ หรือว่าข้อมูลอื่นๆอันนี้ใส่ได้เลยว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เราวิเคราะห์ก่อนหน้าหลังนะครับในเชิงการจัดการข้อมูลความรู้นะครับ โอเคนะครับเนาะก็ นั่นแหละก็ไปใส่ว่าบทบาทหน้าที่ของประธานชุมชนยังไง ผู้ประสานงานโครงการชุมชนเป็นยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปครับ การจัดการข้อมูลและเงื่อนไขเนาะอันนี้ข้อมูลมีอะไรบ้างเนาะเหมือนที่ว่าเมื่อกี้นะครับเนาะ แล้วก็ในข้อมูลมันจะมี ตัว บันไดผลลัพธ์มาใส่ได้เลยนะครับมันจะมีกิจกรรมสำคัญอยู่ในนี้อยู่แล้วเอาต่อครับ เอาทีนี้อันนี้หารือหารือเป็นไปได้ไหมว่า workflow เนี่ยเราตัดให้มัน คำมันเอาคำเอาคำสั้นๆแล้วมันอยู่ในหน้าเดียวอ่ะ ก็ทำไม่ได้เลย <laughs> เออเออ เอาไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นมันก็ต้องตัดสองหน้าที่มันมาต่ออะไรกันอ่ะ มันมีอีกวิธีก็คือเขาจะทำสองหน้าเนี่ยสมมติว่าหัวข้อเนี่ยให้ สมมติว่าเวลาที่เราจะสื่อสารกับคนข้างนอกอ่านเข้าใจเนี่ยครับ หัวข้อนี้มันก็ต้องตัดไปอีกอยู่อีกเฟรมเนี่ยถ้าถ้าสองหน้านะ มันก็ทำให้อ่านอ่านอ่านนี้ได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ สมมุติจะทำถ้าจะทำสองหน้ามันหัวข้อนี้หัวข้อที่ อะไรหัวข้อไหน อ่าให้มีหัวเออ เออกระจายนะพูด คันยันคันคันคัน คือทำให้ทำให้เอกสารเราเนี่ยคนอื่นอ่านเข้าใจด้วยไม่ใช่อ่านจะ เออเนาะเออประมาณนั้นแหละ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราว่าต้องตัดออก แต่ว่าอาจจะต้องเขียนสรุปอะเพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันมันจะต่างกันเลยใช่ป่ะ หรือไม่ก็ไม่ มันเอาเนื้อหาในนี้ไปใส่ในโน้ตใน workflow เดียวกัน เพราะว่าเวลาทำ workflow เนี่ย workflow สรุปจากสามพื้นที่ใช่ไหม ไม่อย่างนี้คนอาจจะไม่เข้าใจมันมันหัวข้อมันจะกระโดดมาอีกเรื่องเลยหรือต้องเขียนอธิบายขยายความเพิ่ม ของสามชุมชนอย่างนี้อันนี้ถ้า ถ้าเราต้องนึกว่า คนที่ไม่เคยได้ร่วมกระบวนการกับเราเลยให้ได้อ่านได้เข้าใจอันนี้ต้องต้องดูคนอื่นด้วยนะไม่ใช่ดูเฉพาะเรานะครับ การสื่อสารก็นำไปเลยต้องเขียนให้เป็นภาษาที่เป็นทางการอ่ะเช่น ไลน์กลุ่มไลน์พื้นที่ยังไง Facebook ชื่อ Facebook อะไรให้เห็นรูปธรรมนิดหนึ่ง นะครับเนาะ มีอะไรอยากสื่อสารประชุมสมมติการประชุมไลน์ Facebook มีสื่ออื่นอีกไหม ทีนี้การระดมทรัพยากรอันนี้แหละสำคัญเลยครับ ว่า ใช้ทรัพยากรจากที่ไหนบ้างเนาะอย่างอย่างสองสามพื้นที่นี้เนาะ ของเทศบาลก็มี ได้งบจากกพทไหมก็เขียนไปเลยครับ ตรงอ้อมนึกย้อนกลับไปนิดหนึ่งข้อที่สี่ในนี้จะตรงกับตาราง workflow ข้อที่สี่เนี่ยครับ จะตรงกับ workflow เมื่อกี้นะครับเนาะ สี่กับหกเนี่ยจะอยู่ใน workflow หัวท้าย การจัดการข้อมูลอีกแบบพอเนี่ยข้อนี้ก็ได้อยู่ในการติดตามผลลัพธ์ ก็คือการการวัดผล แต่ว่าในเขียนเนี่ยคือภาษาทั่วไปเนี่ยนักสาธารณสุขก็ใช่ว่าจะรู้หมดทุกเรื่องเนาะมันต้องเขียนคำภาษาไทยด้วยอ่ะเช่นเขียนว่าการติดตามประเมินผลลัพธ์ เอ อาร์ อี อาจจะเขียนว่า Action Review Evolution การติดตามประเมินผลลัพธ์อาจจะต้องใส่ภาษาให้เขาเข้าใจด้วยเพราะว่า ไม่ใช่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาเข้ากระบวนการเหมือนพี่แอดทุกคนนะเขาไม่ไม่เขาไม่เข้าใจถ้าเราใส่ เอ ไอ มันเป็นเครื่องมือเฉพาะกลุ่มเราที่เราทำแต่มันต้องขยายความว่าอันนี้คืออะไร การ เค พี ไอ ก็คือเขารู้อันนี้พอพอเข้าใจได้ว่าการติดตามตัวชี้วัด นะครับ workflow ก็ต้องเขียนว่าภาษาไทยอะไร ตารางเขาเรียกอะไรปะ workflow ภาษาไทย workflow ตาราง ตารางการทำงานเออตารางการทำงาน workflow เออมันต้องเขียนเป็นภาษาภาษาไทยด้วย เออเนาะ เนาะอย่าเขียน <laughs> ย่อๆอย่างนี้อย่างเดียวมันจะคนก็อื่นก็นอกไม่เข้าใจ Data Analysis ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงเปรียบเทียบ นะครับ อ่าข้อสี่มาใส่ได้เลยแต่ว่าต้องอธิบาย สักนิดหนึ่งให้ แล้วก็การกิจกรรมสำคัญเนาะกับผลลัพธ์ก็เขียนยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับแล้วอาจจะเป็นไฮไลท์สำหรับกิจกรรมที่เราจะเป็นเครื่องมือเฉพาะอย่างเช่นนี่เมื่อกี้ผู้บัดดี้ นักจัดการสุขภาพ คนคนค้นเค็มคนค้นครัว เมนูสุขภาพอะไรเป็นเครื่องมือเฉพาะบางที่เราโดดเด่นก็ก็ มาร์กไว้ก็ได้นะครับ ต่อไปครับ บทเรียนก็ว่ากันนะว่ามีบทเรียนบ้าง ทีนี้ผลลัพธ์ผลลัพธ์ก็คือมาจากข้อหก นะครับข้อหก ก็เล่าไปเลยว่า <coughs> จากข้อสี่ไปข้อหกเนี่ยครับมันมี ผลลัพธ์ในเชิงกายในเชิงกลไกเป็นยังไง หัวใจสำคัญก็คือกลไกทั้งกลไก พื้นที่และกลไกสนับสนุนนะครับก็เกิดอะไรคนเกิดแผนเอาห้ากมามาขยายความนะครับห้ากมาขยายความ อย่างไรแล้วก็กลไกสนับสนุนรพสตอปทกปทกปทอย่างเงี้ยมีไปร่วมมือบ้างนะครับ เกิดหุ้นส่วนความร่วมมือ เหมือนเนี้ยถ้าเกิดระดับต้นก็เขียนว่าระดับต้นก็เพิ่งเพิ่งเริ่มต้นอ่ะยังยังต้องพัฒนาให้เข้มแข็งอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง ตรงนี้อาจจะต้องใส่องค์ประกอบกลไก หุ้นส่วนเนี่ยเช่นมีรพสตมีกปทมีอสมมีชมรมผู้สูงอายุอันนี้ก็อธิบายหุ้นหุ้นสิ่งที่เกิดขึ้นของกลไกองค์ประกอบใครบ้าง นะครับ ตัวชี้วัด เรื่อง ไม่ใช่ผลลัพธ์เรื่องของกายภาพ แหล่งเรียนรู้อะไรกี่พื้นที่อะไรว่าก็ว่ากันไป ตัวชี้วัดทางสังคม มาตรการทางสังคมกติกาสังคมธรรมนูญสุขภาพอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ที่ไหนบ้างยกตัวอย่างที่ไหนเกิดเรื่องนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นเรื่องนี้เกิดที่เกาะแก้วเรื่องนี้เกิดที่โพธารามเรื่องนี้เกิดที่ห้วยไทรก็ว่ากันไปวงเล็บก็ยิงท้ายนะครับมันจะเป็นการยืนยันข้อมูลว่าเหล่านี้เกิดขึ้นที่ไหนยังไง แล้วก็มีข้อมูลเชิงตัวเลขก็โอเค ทีนี้ที่นี่เนี่ยยังต้องรอข้อมูลที่เก็บเพิ่มเติมมาใส่อีกนิดหนึ่ง เขียนไว้แล้วมาข้อมูลที่เก็บเก็บเก็บเจ็ดร้อยชุดมาประกอบ ใส่อ้างอิงไปนะครับ โอเคแหละการใช้ ตัว แผนภูมิแท่ง ก็จะมาประกอบยืนยันมาก ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจัยความสำเร็จก็หลักการ อย่างที่ ของหนึ่งอะแต่ว่าของหนึ่งต้องไปขยายความเพิ่มนะอย่างที่ขึ้นห้า ห้าเรื่องอะหลักการสำคัญปัจจัยความสำเร็จแต่ว่ามีมากน้อยต่างกันในเชิงอธิบายในเชิง หนึ่งเรื่องคน คนมีความรู้ทักษะความสามารถเพิ่มขึ้นไหมไม่เรื่องอะไร เรื่องที่สองเรื่องทีมหรือคณะทำงานอันนี้ปัจจัย เรื่องที่สามเรื่องอะไรแล้ว แผนงานทิศทางแผนงานนะครับ รูปธรรมนะครับเรื่องของภาคีที่มาช่วยสนับสนุนเนี่ยภาคีเนี้ยจะเป็นปัจจัยความสำเร็จคือถ้าที่ไหนประสานภาคีได้เยอะก็จะเป็นปัจจัยนะครับแล้วก็ความสำเร็จก็ประมาณ สี่ห้า เรื่องนะครับที่แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะไม่ครบห้าเรื่องก็เอาตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ข้อต่อไป <coughs> ข้อที่หก หก เรื่องของ โอกาสการขยายผลอยู่ข้อแปดเนี่ยครับ ไม่มีก็ตึงขาดอยู่มันต้องไปตอกอีกข้อหนึ่ง ก็เรียกว่าคือทิศทางการขยายผลยังขาด ไม่ไม่มันมีมันต้องเอามีว่า เรื่องนี้เนี่ยเราทำเนี่ยเราจะไปขยายผลกับใครก็คือหกข้อแปดกับข้อเก้าเนี่ยจะอยู่ในข้อที่หกที่เราเขียน อ่านั่นแหละอ่านั่นแหละก็โอกาสการส่งต่อและขยายผลก็คือข้อนี้แหละ เอาเนี่ยไปใส่ได้เลยอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะ ก็ก็ว่ากันไปนะครับ โอเคครับ เชิญหาความสำราญจับคู่กัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้นำเสนออ่าว่าที่ปรับแก้แล้วเป็นยังไงเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยครับเราจะเอาข้อหก เอาข้อแปดข้อหกข้อแปดข้อเก้าเนี่ย มาพัฒนาเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย ซึ่งเดี๋ยวมีทีมมอมาช่วยตรงนี้ทีมที่เขาเก่งเรื่องพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับ ก็ไปปรับแก้เลยครับคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าได้นำเสนอแล้วก็อันไหนที่จะสังเคราะห์เป็น ข้อเสนออ้ออีกนิดนึง ครับเครื่องมือที่สำคัญ เครื่องมือกระบวนการ เครื่องมือที่สำคัญคือเรื่องอะไรมี กลวิธียังไงกระบวนการและวิธียังไง ก็ไม่อีกชิ้นนึงเลยทำอีกชิ้นประกอบ อย่างเช่นอ่ะนักจัดการสุขภาพชุมชนทำยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้า คนค้นเค็มทำยังไง ในเชิงขยายความกระบวนการและวิธีการอะไรบ้าง อะไรอีกอะเรื่องที่เตือนตามอะของ เชิงรุกระดับชุมชน เอ็น ซี ดี เชิงรุกระดับชุมชนทำยังไงบ้างก็หลักการสำคัญครับ หนึ่ง การสร้างความรอบรู้ระดับบุคคล เนี่ยหลักการสำคัญก็คือหนึ่ง รู้และเข้าใจมีความรอบรู้ในข้อมูลสุขภาพของตัวเองข้อมูลเรื่องอะไรบ้างก็อันนี้แหละ ข้อมูลเรื่อง ดี ที เอ็กซ์ บี เอ็ม แอล เอ่อเนี่ยน้ำหนัก เบาหวานเนี่ยอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นที่ต้องรู้นะครับเรื่องที่สองก็คือมาทำแผนสุขภาพรายบุคคลอันนี้เป็น guideline สำคัญ พอ <coughs> step ที่สาม เออ step ที่สองก็คือการจัดและปรับสภาพแวดล้อมอ่าต้องไปทำเรื่องอะไรบ้างสามอสองสทำเรื่องลดหวานมันเค็มทำยังไงนะในเชิงอาหารสุขภาพพวกนี้ลดหวานมันเค็มนะครับ ส่วน step ที่สามก็คือการพัฒนาระบบและกลไกสุขภาพก็คือเนี่ยเรื่องของ สุขภาพชุมชนงานสาธารณสุขมูลฐานกับระบบสุขภาพปฐมภูมินะครับอันนี้ ประมาณนี้ครับ มี ข้อแลกเปลี่ยนสักถามไหมครับจะได้แยกย้ายกันไปทำต่อหลังจากนี้ มีไหมครับจะได้แยกย้ายกันไปจับคู่ทำต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานำเสนอฉบับเต็มนะครับ พร้อมกับ พร้อมกับเครื่องมือและข้อเสนอ อ่าผังนี้ก็มีการปรับได้อีกนะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าปรับให้เสร็จแล้วก็จะได้ส่งไปทำเป็นเป็นก็เรียกเป็นอินโฟกราฟิกนะครับ ยังลากเส้นไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ลากเส้นไม่ถูก อันถ้าท่านทำให้เสร็จสมบูรณ์นะครับเวลาทำอินโฟกราฟิกก็จะไม่ต้องแก้เยอะ นะครับไม่ต้องแก้ทำให้มันสมบูรณ์จากผังภาพนี้เลยครับ